สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BM Betta Farm นะครับหลังจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับเมื่อเราออกรถมาเรียบร้อยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในตอนนี้นะฮะก็จะต้องนะครับให้ช่างนะฮะมาทำเป็น อ่าลานจอดรถนะครับในบ้านของเรานะครับเพราะว่ารถนะครับเป็นรถใหม่นะครับจะจอดนอกบ้านนะครับเหมือน อ่าคันอื่นๆไม่ได้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นอ่า กำแพงบ้านนะตรงเนี้ยนะครับจะเป็นกำแพงบ้านนะครับแล้วก็ตรงเนี้ย นะครับก็จะเป็นข้างบ้านแล้วก็เป็นทางซอยเข้ามานะครับเราจะจอดข้างบ้านเหมือนเดิมไม่ได้นะครับเราจึงจำเป็นต้อง ทุบกำแพงข้างบ้านออกนะครับเพื่อทำเป็นประตูเหล็กนะฮะทำเป็นที่จอดรถนะครับเพราะว่าเราจะจอดข้างนอกไม่ได้นั่นเองนะซึ่งอ่าจริงๆเราก็มีความเป็นห่วงรถแหละนะฮะเพราะว่ามันเป็นรถคันแรกเนาะนะฮะก็ มันเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจนะครับเพราะว่าเรา อ่าสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรานะครับจากปลากัดตัวน้อยๆนี่แหละนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมนะครับหลังจากที่ให้ดูให้ออกมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ดูรถนะครับหลังจากที่ขับมาจอดอ่าที่บ้านนะครับตอนนี้ก็จอดไว้ที่ข้างบ้านนะครับตรงบริเวณอ่าข้างซอยก่อนนะครับเพราะว่าอ่ารอการ ทำลานจอดรถให้เสร็จนะครับอ่ะนี่นะฮะก็จะเป็นตัวรถนะครับอันนี้ไม่ได้มาอวดหรือมาอะไรนะฮะเพียงแค่ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะว่าการขายปลากัดเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับจาก น้อยๆนะครับก็สามารถทำเป็นเงินก้อนทำให้เรามีสิ่งของที่เราอยากได้ได้นะครับ เผื่อบางคนนะครับทำไปแล้วนะครับล้มเลิกความตั้งใจในการที่จะทำในการที่จะ สร้างรายได้เป็นอาชีพเสริมนะฮะหรือพัฒนาเป็นอาชีพหลักในอนาคตของแต่หลายๆคนนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าใครมีความพยายามหรือว่ามีความสามารถมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้นะครับถามว่าผมภูมิใจมากนะครับเพราะว่ามันเป็นรถคันแรกนะครับแล้วก็ได้จากการขายปลากัดแล้วก็ผมไม่คิดว่าการขายปลากัดของผมนะครับมันไม่ได้มันไม่น่าจะได้ขนาดนี้นะครับแต่วันนี้นะครับมันทำให้เรามีสิ่งของที่เราอยากได้นะครับนั่นก็คืออ่าอัปเกรดฐานะตัวเองขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับซึ่งอ่ามันก็เป็น อะไรที่เราควรจะมีนะครับในวัยวัยหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับประตูเหล็กตรงนี้นะครับก็ช่างนะครับเพิ่งอ่าเอาประตูเข้ามาประกอบแล้วก็ทำการเชื่อมเหล็กต่างๆนะครับอันนี้นะครับบริเวณข้างในลานจอดรถของเรานะครับก็ ถัดมาฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นฟาร์มปลากัดของเรานะครับก็อาจจะดูเละๆหน่อยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้มีเวลาเข้าไปจัดการให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ในด้านถังฟอร์มปลาเนาะนะฮะแล้วก็ต่อไปนะครับในอนาคตเนี่ยนะครับจะต้องมีการรีโนเวทฟาร์มใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเนื่องจากนะครับเสาไม้นะครับข้างในนะครับมีการผุพังลงมาบ้างแล้วนะครับก็จะ มีรีโนเวทใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็อันนี้นะฮะก็จะเป็นบ่อไรแดงนะครับ ซึ่งไรแดงนะครับ มีคนคอมเมนต์มาถามว่าพี่ทำไรแดงเองไหมนะครับ นี่นะฮะผมให้ดูแล้วนะครับ เป็นไรแดงที่เราเพาะพันธุ์ขึ้นมาเองนะครับ เราทำเองทำจากน้ำเขียวของเราเองนะครับ และนี่นะครับก็จะเป็นเป็นบ่อปลากัดยักษ์ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งบ่อนี้นะฮะก็เริ่มลอกสีกันแล้วนะฮะเดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับ ก็จะทยอยทำคลิปการคัดปลายักษ์ขึ้นฟอร์มนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ ก็วันนี้นะฮะก็มาในรูปแบบคลิปวิดีโอสั้นๆแล้วกันนะครับ ประมาณ ห้าหก นาทีเนาะนะเผื่ออัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าหลังจากที่เราอ่ามีรถแล้วนะครับ เราจะเอารถไปจอดที่ไหนนะครับ ก็นี่นะฮะก็ทำที่จอดรถนะครับ บริเวณหน้าบ้านนะครับ ข้างฟาร์มเลยนะฮะแล้วก็ถามว่าตรงนี้นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงมาอัปเดตให้ผู้ชมได้ดูเรื่อยๆ เพราะว่าผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ได้รู้ว่าการทำปลากัดนะครับ มันไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะครับ มันเป็นอาชีพเสริม อาชีพที่ดีอาชีพหนึ่งเลยนะครับ เพียงแค่เราหาตลาดเจอนะครับ เรานะครับก็สามารถสร้างเป็นอาชีพเสริมนะฮะแล้วก็สามารถพัฒนาเป็นอาชีพหลักได้ในอนาคตนั่นเองนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะครับ ที่ภาคภูมิใจของผมนะฮะโอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ หากท่านผู้ชมนะครับ ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ หากมีคำถามยังไงนะฮะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ผมทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ มีคำถามยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามใต้ล่างคลิปได้เลยนะฮะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจากกันไปด้วยอ่าภาพปลากาแล็กซี่นะครับบ่อนี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ